ทุกคนพร้อมเพรียงกันณท้องพระโรงเหล่านางสนมกรมวัง อยู่กับที่จนกระทั่งเจ้าก็ได้ให้กำเนิดราชธิดาให้กับพี่ของพระองค์คือศรีอุษา
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
มากันพร้อมหน้าพร้อมตา
พระเจ้าค่ะ
พรใดล้ำคำใดเลิศพรใดประเสริฐขอให้เป็นของพ่อก็แล้วกันนะลูกนะ
เสด็จพ่อ
หา
ทำไมไม่อวยพรอะไรก็เหมือนฉันเลยพระเจ้าค่ะ
โอ้ยลูกได้ตั้งหลายใบแล้วว่าลูกเอ้ยให้พ่อบ้างเถอะ วันนี้แต่งตัวเสียสำรวยสวยหรู ตั้งใจจะออกไปเที่ยวข้างนอกอีกเลยที่ท่าเนี่ย
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ที่หม่อมฉันจะออกไปข้างนอก หม่อมฉันมีเหตุผลนะเพคะ เสด็จพ่อกับเสด็จแม่น่ะจำได้หรือเปล่าว่าวันนี้เป็นวันอะไรเพคะ
แล้วพี่จำได้ไหม
วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกหญิงไงพ่อจำได้ดี
จริงเหรอเพคะ
ใช่ไหมลูก
ดีเลยเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ถ้าหากว่าลูกต้องการอะไรบอกกับแม่นะลูกนะแม่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะวันนี้แม่มีของขวัญพิเศษให้กับลูกด้วยนะจ๊ะ
อะไรเหรอเพคะเสด็จแม่
แหวนวงนี้เป็นแหวนต้นตระกูลแม่รักหวงแหนมากแม่จะให้เป็นของขวัญลูกในวันเกิดปีนี้เลยลูก
ขอพระทัยเพคะ
ส่วนพ่อนี่ก็หาได้น้อยหน้าไปความแม่ของเจ้าไม่ พ่อก็มีของขวัญที่มอบให้กับลูกเช่นเดียวกันเด้อ
อะไรเหรอเพคะเสด็จพ่อ
นี่ไงสร้อยพระสอ พ่อมอบให้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกไง
ขอพระทัยเพคะเสด็จพ่อ
โอ้สวยเชียว
แล้วพ่อกายอยากจะขออะไรอีกไหมลูก
ต้องการสิเพคะเสด็จแม่เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะวันนี้ก็เหมือนเช่นทุกๆปีหม่อมฉันเคยขอเสด็จพ่อเสด็จแม่เบิกเงินในท้องพระคลังหลวงเพื่อแจกจ่ายทายทานวันนี้หม่อมฉันอยากจะขอเช่นเดิมจะได้ไหมเพคะ
ไม่มีปัญหาช้าก่อน
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
อ้าว
ขอประทานอภัยที่อาจจะ
เห็นแม่ เนี่ย คัดค้าน ด้วยเหตุอันใดเลยลูก
ก็ฉันไม่เห็นด้วย กับการที่ชีวิสา จะนำเงินในท้องพระคลัง ไปแจกจ่ายเชียร์ทานให้กับไอ้พวกขอทานยาจกทุกทีก็แจกจ่ายมามากพอเห็นทุกวันนี้มันก็ยังเป็นขอทานอยู่เลยนะครับ
เออใช่
ฉันเห็นว่า
แต่ว่าวันนี้
ฮะ
มันเป็นวันคล้ายวันประสูติของหญิง
เออถูก
หญิงจะขออะไรเสด็จพ่อเสด็จแม่และมันเกี่ยวอะไรกับเสด็จพี่เพคะ
เอาเงินตรงนั้นไปทำประโยชน์ไม่ดีกว่าหรือไง แผ่นดินของเรายังขาดอาวุธโทปกรณ์เจ้าควรเอาเงินตรงนั้นไปซื้ออาวุธซะมากกว่า
เออใช่
ไม่เพคะ
ด้วยฮะ
เสด็จพี่ไม่เคยทำบุญเลยหม่อมฉันอยากจะรู้นะว่าเสด็จพี่รู้จักคำว่าบาปบุญคุณโทษหรือเปล่า
แล้วไม่ทำให้พวกนั้นมันดีอะไรขึ้นมาฮะ
แล้วทำไมล่ะเพคะยังไงหม่อมฉันก็จะไป
โอ้ย สาดกันไปสาดกันมาน้ำลายสาดเต็มหน้าพ่อกับแม่แล้วหนูเอ้ย
เจ้าพี่ บอกกับมังสินทูให้ใจเย็นๆลงหน่อยสิเพคะ
พ่อเข้าใจในความรู้สึกของเจ้าต่างคนต่างมีเหตุมีผลทุกปีพ่ออนุญาตไปหากปีนี้พ่อไม่อนุญาตจะเสียความตั้งใจเอาเป็นว่าปีนี้พ่ออนุญาตให้ลูกไปเป็นปีสุดท้ายก็แล้วกัน
จริงไหมเพคะ
เสด็จพ่อ
ขอบใจมากเพคะ
ถ้าในเมื่อเสด็จพ่ออนุญาตงั้นก้องฉันขออะไรสักอย่างได้ไหมผู้เจ้าค่ะ
ว่ามา
ก้องฉันขอติดตามชินิสาไปด้วย
ไม่เพคะเสด็จพ่อหม่อมฉันมีนางสนมมากมายเสด็จพี่จะไปทำไมให้เกะกะเพคะ
เสียวสา พี่เขาตามไปคอยดูแลก็ถือว่าดีอยู่แล้วมิจฉาชีพข้างนอกเมืองตั้งมากมายถ้าหากว่าลูกไม่อนุญาตให้พี่เขาตามไปด้วยพ่อก็ไม่อนุญาตให้ลูกไป
เสด็จพ่อ
ศรีอุษาเชื่อแม่นะลูกนะยังไงเสียเขาเป็นผู้ชายเขาคงจะไม่มาข้องเกี่ยวอะไรกับลูกมากนะให้พี่เขาไปด้วยเถอะนะลูกนะ
ก็ได้เพคะ แต่ว่าหม่อมฉันจะทำอะไร เสด็จพี่อย่ามายุ่งกันแล้วกัน เจ็บใจพี่ฟ้าขนองเอ๋ย ให้มองหน้า
อย่าถือสาน้อง
มีเลสไน ในตา เอ๋ ย ให้มันไส้
พี่น้องกันนะเนี่ย
ขอให้ความเยาะเย้ยนะ
ได้ไหมคะ
ความกล้าไปเถิด
อย่าถือสาน้อง
จะตามน้องไปผู้เจ้าค่ะ
ดูแลน้องให้ดีก็แล้วกัน
อยากรู้นางเป็นเช่นไร เออ ไม่อยู่ช้า จะเดินทาง มุ่งหน้า น้องข้าไปทุลัง
อย่ากลับให้มืดค่ำนะลูกพ่อเป็นห่วง ลูกๆไม่อยู่แล้ว เราน่าจะมาทำลูกกันอีกสักคนนะจ๊ะนะ
ถวายบังคมพระยะค่ะ
เจ้าเป็นใครไม่เคยเห็นหน้าตา
ท่านโอสถ กระหม่อมฉันให้นามว่าโอรสราชันเป็นพระคู่มั่นของน้องหญิงศรีอุษาเองพุทธเจ้าค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยโอ้โห
ความจริงแล้ว
นี่คือราชรถราชันคู่มั่นของลูกเราโอ้โหไอ้หมอนี่โตเป็นหนุ่มแหมมันหล่อเหมือนพ่อมันเป๊ะเลย
กระหม่อมฉันที่ว่าติดแม่ดีกว่าพุทธเจ้าค่ะ เพราะว่าพ่อของก้ากระหม่อมฉันไม่ค่อยชอบอยู่บ้าน วันๆชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดอยู่บ่อยๆนะพุทธเจ้าค่ะ
โอ้ <coughs> ต้องการอยากจะมาโดนโฉมว่าที่พระคู่มั่นว่างั้นเถอะราชัน
ใช่แล้วพะยะค่ะ
โอ้โหมาช้าไปแค่เพียงก้าวเดียว
หมายความว่ายังไง
ศรีอุสาผู้มั่นเจ้าเพิ่งเดินทางออกไปแจกเชียร์ทานนอกเมืองเมื่อตะกี้นี่เอง
แม่ พลาดท่าไปนิดเดียวเองพะยะค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วจะเป็นอะไรไหมถ้ากระหม่อมฉันจะขออนุญาตติดตามน้องหญิงศรีอุษาไปด้วย
พ่อกับแม่คงจะไม่ขัดข้องหรอกอ่ะถ้าหากว่าเป็นความตั้งใจก็ตามน้องไปนะอย่างไรก็ฝากดูแลน้องด้วยก็แล้วกัน
ขอพระทัยพะยะค่ะ ถึงวังแล้วกระหม่อมฉันจะส่งข่าวมานะพระเจ้าค่ะ
ผู้ชมที่เคารพรักครับ การที่คนผู้เป็นแม่ จากองค์หญิงสู่ฟ้าต่ำสู่เพียงดิน
มีการออกไปขอทาน แล้วก็เจอสีเศร้านี้เมื่อโฉมมาต้องตามตัวฉันก็ไม่รู้ด้วยความเป็นห่วงจึงออกตามมาเดี๋ยวจะลองนั่งขอทานอยู่สักพักเผื่อจะได้เงินไปซื้อข้าวสารบ้าง ทำ